โอ้มันเป็นตะเบิงแต่ละเรื่องสินี่มามาเบิงมาเบิงขยับไปอีกลูก
อ่าอนุบาล
พระอาจารย์ฤาษีขยับเจ้าพี่นะครับ เราจะได้รู้ว่า ใครทำอะไรบ้างพี่พี่มานี่มานี่อนุบาลอยู่นี่เอออ่าไล่ตามลำดับเลยนี่ขยับไปเอาน้องมาอ่ะเดี๋ยวจัดระเบียบนิดนึงครับ อนุบาลปหนึ่งปสองปสามปชีแม่นหรือบ่แม่นอันนี้ปอะไรปห้าปหกโย่มหนึ่งมสองโย่โย่ตกใจหมดเลยอ่ะอันนี้นะครับ รอบแรก ฟังนะ รอบแรก เราจะให้แนะนำตัวก่อนว่าคุณมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร คุณมาแสดงอะไร เป็นอะไรตัวนี้เป็นแสดงตัวอะไร เอาถอยหลังไปอีกก้าวหนึ่งสิอ้าวนั่นแหละเอาเริ่มต้น จากอนุบาลเลยนะ
อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ่ะชื่อของเธอคืออะไร หนูชื่อว่าเด็กชายอะไร น้องอะไรน้องอะไร
เด็กชาย
อีคิวนะ
อีคิวน้อยชั้น อยู่ชั้นไหน
ไม่รู้ครับ
โย่
อนุบาลอะไรอนุบาล
จับแล้วมา
อนุบาลอะไร
อนุบาลสอง
โอ้ยขยุก
อนุบาลสามวันนี้หนูแต่งตัวเป็นตัวละครอะไรคะ เป็นตัวละครอะไร
คุณแพ
คุณ
คุณอะไรครับ อ๋อขุนแผนโอ้
ขุนแผนรูปหล่อ
โทษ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 มันเจ้าสู่แต่หน่อยจะได้อย่างเงี้ย
อ่า
เอาผมพูดให้คุณแผนหน่อยคุณแผน เอาต่อไปครับต่อไปมิสเตอร์คิมหัน
คิมหันอยู่ชั้นไหนครับ
บอจากอีกเอาแล้วว่าที่นี่
อนุบาล
ไหนเอามา
อนุบาลสอง
วันนี้คิมหันแต่งตัวเป็นตัวละครอะไร
เงาะ
เงาะอะไร
เงาะป่า
เอ
เงาะป่า
องอป่าปรบมือให้งอป่าจากอนุบาลเลยครับเอามาดูพี่ปหนึ่งพี่ปหนึ่ง
เอามาดูปหนึ่งนะคะ ชื่อเด็กหญิงอะไรคะลูก
เด็กหญิงเอมมี่ค่ะ
เด็กหญิงเอมี่และพัสดาใช่ไหมคะเอาวันนี้หนูแต่งเป็นอะไรคะ
นางเงือก
นางเงือก
โอ้เห็นแต่ชุดก็เป็นนางเงือกนะปรบมือให้นางเงือกหน่อย
วันนี้นางเงือกมาพร้อมกับ กับอะไรคะหนูแต่งเป็นอะไรคะ ฮะอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อน ชื่ออะไรคะ
น้องพีช
น้องพีทน้องพีทอยู่ชั้นไหน
น้องพีท อยู่สั้นไหนลูกสั้นไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ท่านไม่รู้ไม่มีชั้นไหนครับ
ตอนหนึ่ง
เออปหนึ่ง
ปหนึ่งวันนี้แต่งตัวเป็นอะไร พูดดังๆนะ
สาราสี
ฮะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ
สอนฤาษี
สาราสี
สาระสี
ไม่ใช่สอนฤาษีนะสอนละสี อ่าพระราศีนะครับอ่า
พระราศีพระราศี
เอออ่ะพระราศีกับราศี
อ่าพระราศี
อ่ะปรบมือให้พระราศีหน่อยเออมาเต็มเลย
เป่ามนต์เป็นไหมคะ มีคาถาไหมคะ มีคาถาอะไรไหมคะ เอาไว้ตรงนั้น อ๋อไปเอามาสิคะ
เออมีคาถาพอใส่คาถาเจ้าไปเอาคาถามาเอ
ไหน อ๋อ ไม้เท้าไม้เท้า โอ้
อว้าวใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งเออนี่แหละ
เอามาเอามา
นี่
มาเป่ามนต์ให้ครูดูหน่อย
ไอ้ว่าว่าฟังนี่
ให้นี่นี่ให้ข้างล่างนี่เลิกดื้อนี่ เป่ามนต์สิ
เพียงเพียงมึงโอ้มึง
โอเค
เอ้
ยังยังไม่ได้เรียนมนต์คาถานะคะ
ย ยังอยู่เลยพระฤาษีบ่แม่นพระฤาษีตัวแท้ก็อันนี้พระราศี
พระราศีค่ะ
อ่ะต่อไปครับต่อไปเข้าปั้นอ่ะแนะนำตัวหน่อยลูก สวัสดีครับ ชื่อ
ปั้น
เด็กชาย
วันนี้หนูแต่งเป็นอะไรคะ
สังทองออกจากหอยสังข์ครับ
อ๋อ สังทอง ออกจากหอยสังแล้ว ไหนล่ะหอยสัง
ออกออกใหม่ๆเลยใช่ไหมนี่ สังทองออกจากหอยสังสัมพ่อบริเวณจะมีหยัง
เพิ่งออกเมื่อเช้า
ได้เสือบักกะแรงมาเนาะ
เพิ่งออกมาเมื่อเช้านี้นะคะพระสัง
เอาปรบมือให้หอยสังหน่อยครับ หอยสังหน่อยอายุครับนาว่า เธอจะมาในชุดอะไรนี่ขยับมาทางนี้หน่อยลูกเอออ่าแนะนำตัวหน่อยลูกเด็กหญิงอะไร
อ่าแนะนำตัวนะคะ ชื่อเด็กหญิงอะไรชั้นไหน
หนูชื่อเด็กหญิงนิชาพัฒน์ทองชุมค่ะ ชื่อเล่นชื่อนาวาค่ะ
อ่าเธอแต่งชุดอะไรครับนี่ ชุดอะไร
แต่งเป็นตัวละครอะไรคะ
ยักษ์ค่ะ
นางยักษ์ใช่ไหมคะ
นางยักษ์อ่านางนางยักษ์ขึ้นตาหักใช่ไหมเฮ้ยเอาไปก่อยซะว่ายักษ์เลย
จากเรื่อง
<laughs> เอาประมือให้นางยักษ์น้อยเลยครับ พ่อชี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยเขาถืออะไรนี่
โอ้อย่างนี้ต้องไอ้หนุ่มหมัดเมาใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่งเป็นเชียนหลงเชียนหลงไอ้หนุ่มบันเมา
เดี๋ยวให้เขาแต่งตัวก่อน
เอาเดี๋ยวก็รู้อ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เด็กชายอนุวัฒน์ศรีลมเป็นตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ ชื่อเล่นชื่อมาครับ
เออ มาชุดขาวนี่แต่งเป็นตัวละครอะไรลูก
สุนทรภู่ครับ
นะ
โอ้ยคู่ไอ้หนุ่มบันเมามาว่าจะสินเนี่ยนี่คืออะไรสุนทรภู่ชอบอะไรนี่
สุนทรภู่ ครับเมา
อ่ะอันนี้คืออย่างนี้สุนทรภู่ชอบอะไร
สุนทรภู่ชอบ
สี่สิบดีกรีครับ
โอ้โหสมัยแต่ก่อนมีหอดสี่สิบอยู่บ่เหรอบ่มีแต่เหล่าลอยอยู่บ่เอาปรบมือให้สุนทรภู่โย
อ้าว ต่อไปค่ะ ชั้นปปห้านะคะ
ปออะไรครับปห้าอ่าชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเด็ก
เอาไปทางนู้นดีกว่าค่ะ สัญญาณไม่ถึง
อ่ามาเบิ่งอ่าชื่อ
เด็กหญิงประภัสสรค่ะ
นามสกุลอะไร ประพัดสอนซื่อๆนี่บ่ประพัดสอนหยัง
จันสุตะ
เออ ประพัดสอนโย
อ่าวันนี้ประภัสสรแต่งเป็นอะไรคะ ตัวละครไหน
นางยักษ์
โย
นางยักษ์นะคะ
ลองดูนะ ลองเลยนะ นี่นี่นายแบงค์แบงค์โอ้ว่าจะตกจะตัน
อ่ะต่อไปค่ะ
เอาปรบมือให้นางยักษ์หน่อย
เอาปรบมือค่ะ
โย
เอาเดินไปทางนู้นเลยค่ะ โชว์ตัวค่ะ เดินไปค่ะ
มาขยับมาข้างหน้าหน่อยไม่คุณไม่ถึง อ่ะ บอกชื่อเสียงเรียงนามกันลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธขันทอง
ว่าไว้เบิงพูดสุนทรภู่สวัสดีครับ ผมชื่อ ผมชื่อได้ยังไง ผมไม่ได้ขาย ชื่อชื่อ
ซื่อครับ
เอาผมเป็นคนชื่อ
ชื่อ ผมชื่อไม่ว่าผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายพุทธขันทอง
เอาว่าไว้เบิ้งสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธเอาว่าเบิ้งมันสิได้รอดว่าเอา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธขันทองครับ
กระสือกระสือสื่อกระสือ
เอาสื่อกับสื่อเนาะ <laughs> วันนี้เด็กชายพุทธปอไหนลูก
ป .6 ครับ
อ่าปหกจะมาแสดงในชุดอะไรนี่
นางวันทอง
โยแม่ขึ้นมาทองนางวันทอง วันทองนี่รวยไหมโยวันทองรวยไหม
รวยครับ
โอ้ระหว่างวันทองกับทูทองเนี่ยอะไรรวยกว่ากัน
ครูทอง
อ่าถูทอง
ทูทองโอ้ยปรบมือให้วันทองเลยโอ้มาครับมา
อ่ะต่อไปมัธยมค่ะมัธยม
อ่ะต่อไประดับมัธยมแล้วนะ ดูซิว่าเธอคนนี้จะมาในการชุดอะไรนะครับอ่าบอกชื่อเสียงด้วยนามหน่อยสิ
เอาแนะนำตัวสิคะ สวัสดีค่ะน้องชื่อเด็กหญิงพัชรินทองเหลา เป็น เป็นตัวแทนของชั้นม .1 มีอะไรจะแนะนำตัวไหมคะ
อะเธอจะมาในชุดอะไรครับนี่
นางยักษ์ค่ะ
โอ้เธอดูนางอะนางยักษ์ลองยิ้มดูสิลองยิ้มดูนะน่ากลัวไหมอะยิ้ม
อ้าว
อะยักษ์ยิ้มเฮ้เฮ้เฮ้เอาเอายิ้มให้อันอะไรนะพระอภัยมณีเลยสิเอาไม่ยิ้มเอาเอาปรบมือให้นางยักษ์เลยครับปรบมือให้นางยักษ์หน่อยโย่มันนี่โย่หลายเทื่อแล้วเนี่ยเอวรุดแล้วเนี่ยมันนี่นะ
อะต่อไปค่ะมสอง
อุ้ยทำไมสวยขนาดนี้ ไม่น่าจะใช่นางยักษ์แล้วนี่อะบอกหน่อยสิ
ชื่อเด็กหญิงเอมิกาเชียร์บ้านโพค่ะ
อ่าวันนี้หนูแต่งตัวเป็นตัวละครไหนคะ
นางวันทองค่ะ
อ่านางวันทองนะคะ นางวันทองเหมือนกัน
มาแล้วนะ วันทองสองวันทองแล้ววันนี้ เป็นทูทองแล้ว วันทองนี่ มีผัวเป็นตัวเป็นตนเลยชื่ออะไรบ้างเอา
มีมีสามีกี่คนนะ
โอ้ยว่าผัวคนประจักต้องถามว่าสามี สามีเป็นตัวเป็นตนเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเป็นตนของเนี่ยชื่ออะไรเอา
คุณชาคุณแพร
เออเอาปรบมือให้นางวันทองอีกคนหนึ่งหน่อยมาสุดท้ายแล้ววันที่
อะสุดท้ายค่ะ สุดท้ายไม่กล้าใกล้นะคะ
โย โฮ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 
เชิญค่ะ
โฮโฮโฮ
มาพร้อมกันเลยค่ะ มาพร้อมกันเลย
โอ้ยว่ามาสิยามาเนี่ยพี่ว่าเขาก็ยาขึ้นว่าแล้วนะโอ้ย
อยู่ใกล้
เงาะเนี่ยได้ยินเพลงไม่ได้นะเคยเห็นไหมเงาะว่าเอาดูสิเงาะเงาะเนี่ยจะเป็นไหมจะเป็นเงาะได้ไหมเอามาชื่อเสียงเรียงนามสิเจ้ามาจากตำบลแห่งหนใด
ยังครับ
ว้าย
เขาฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า ต้องพูดภาษาปะชนเผ่าอะไรหรือเปล่า
วูวูบาบาอูบาบูบาบูบาอูเอาเอา
เอาแนะนำตัวแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวัฒน์พงศ์สมศรีชื่อเล่นชื่อโอมครับตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับเออ
แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เงาะป่าครับ
เงาะป่า อะ อีกคนค่ะ น่าจะมาด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์บัวรันครับ มาจากตัวแทนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับ
อ่า แต่งตัว
เงาะป่าครับ
เอาวันนี้เงาะตามหาใครคะ ตามหาใคร
ตามหาเมียครับ
ตามหาอะไรนะ
เมียครับ
เมีย
เอา
หาเมีย นางวันทองหรือเปล่า
ผู้ใด ผู้ใดอยากเป็นเมียเลย
หันหลังไปดูกำลัง
บอกไหมเอ้ยเป็นหรือเปล่าดาววันทองเอาไหมจะว่ามา ยโอ้ยไม่มีใครเอาเลย
ไม่มีใครเอาเลย
เอา เอาไว้ดิ
อย่าให้ถอดรูปเถอะ
เอาผ่านไปครับผ่านไปรอบแรกสำหรับ
เอาปรบมือให้หน่อยค่ะ
เอาปรบมือให้ทั้งหมดเลยครับ อาเชิญพักผ่อนรอบแรกครับครับ รอบแรกที่แนะนำตัวอาลงข้างล่างก็ลงลงไปล่างๆก่อนไปพักผ่อนกันครับ